สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะ เกมแนวแฟนตาซี แล้วก็เกมแนว Open World นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ ชื่อเกมว่า Cube Heroes นะครับ เป็นเกมแนว RPG ที่จะให้เราผจญภัยไปในโลกของ Cube World นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับก็เปิดออกมาเป็น สอง เซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่มีเซิร์ฟเวอร์ The Kingdom City นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เก่านะ แล้วก็ Abyss Island นะครับ Island ก็ได้เอา <laughs> ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผม โอเค เราไปที่เซิร์ฟเก่ากันก่อน อยากรู้ว่ามันเป็นเกมแนวยังไงนะครับ ดูจากภาพนี่แบบน่ารักน่าเล่นน่าลองมาก มีตัว slime ด้วย เราจะไปล่า slime กันดีกว่า โอเค เข้าเกมมาแล้ว ตอนนี้พระราชาสั่งให้เหล่านักผจญภัยทั้งหลายออกผจญภัยกันได้เลยนะครับ โอเค เริ่มมานะครับ ก็เราต้องมาสร้างตัวละครกันก่อนเลยนะครับ มีทรงผมอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห นี้หัวตั้ง หัวตั้งมาเลย อยู่ด้านข้างดีกว่า นี่ ผมยาว ผมมีอันจิกๆลงมาอันหนึ่ง เอาทรงนี้แล้วกันนะครับ ร่างได้ทั้งตัวละครผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ สีผม สีดำ เออ และแน่นอน ชื่อ ชื่อนี้มันจะต้องแบบถูกเอาไปแล้วแน่นอน <laughs> คิริโตะคุง คิริโตะคุงของเรา นั่นไง เอาไปแล้ว เราก็ต้องเป็นคิริโตะ เอ็กซ์ อีกแล้วใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นคิริต็อกกันดิ <laughs> เศร้าจริงๆ นะ โอเค เราตั้งชื่อเราเองก็ได้ อ่ะ เป็น Xzilla นะครับ Create Character เลย เข้ามาสู่ Cube World แล้วนะครับ โอ้โห เป็น เป็นเมือง เป็นปราสาทอย่างใหญ่เลย เอ้า ซึ่งจะมีสาวน้อยชื่ออาเทนานะครับ มาแนะเรา แนะนำเราการเป็นนักผจญภัยมือใหม่ อ่ะ เราจะต้องไปที่ The Warp Fort นะครับ เพื่อสร้าง Equipment โอ้ อ๋อ ตรงนั้นมันมีสร้างอาวุธได้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ฝาก ฝากเงินนะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นร้าน potion แล้วก็ food เป็นฟักทองนะ โอเค โอเค เราจะเข้าใจ อันนี้มี Arena Glory ด้วย สามารถแบบเข้าไปชิงชัยกับผู้เล่นอื่นได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น vending machine อืม เป็น traveling merchant นะครับ เป็นพ่อค้าเร่อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้มีระบบกิลนะครับ โอ้โห แนะนำเยอะจัง โอเค ไป เริ่มมาเลยนะครับ โอเค มีปุ่มบังคับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อ่า พอ พอจะงงๆ มี Interactive แล้วก็ Tab Mission อ่า ได้ได้ โอเค เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รีบเหรอ ว่าจะขอตั้งปุ่มสักนิดนึงนะ อ่ะตั้งปุ่มแล้วแต่ยังไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าติด quest อยู่นะครับเขาบอกให้เราไปดูที่ระบบเพชร เราสามารถขี่สัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะตอนนี้มีม้านะครับพี่ม้า นี่ขี่พี่ม้า ขี่ม้าสามศอก โอเค เกมนี้นะครับอ่าระบบเกมเนี่ยตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ อันนี้คือลูกเจี๊ยบอะไรอ่ะ โอ้มีระบบคล้ายๆจับโปเกมอนเลยนะ <laughs> ปลาอาหารนะครับปลาเหยื่อนะ top bait นะครับแล้วเราก็ได้ baby phoenix โอ้โหเราเรียกมันว่าลูกเจี๊ยบเสียเลย <laughs> เสียนกขึ้นมาเลย เรียกจากนกเป็นลูกเจี๊ยบโอ้โหโอเค โอ้มีระบบจัดจับสัตว์เลี้ยงด้วยนะ โอเคโอเคแล้วทำไงต่อ อ่า ไปที่หน้าการ dispatch นะครับเราสามารถให้ มันไปค้นหาของได้ด้วยเหรอโอ้โหจัดเป็นตี้ออกไปเลยนะครับ ไปเลย on stage go ปึ๊บโอ้โห มีการส่งไปหาของได้ด้วยนะครับนี่ Protect the crop อันนี้คือส่งไปปกป้องพืชผลของเรานะครับแล้วก็อันนี้ไปส่งไป warm up อะไรไม่รู้อะนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูเพิ่มเติมตอนนี้ต้องผ่าน tutorial ไปก่อน อ่า คุยกับอาเทนาต่อนะครับ รู้สึกว่าจะมี quest ให้เราไปล่าหมูป่าแล้ว เริ่มสำรวจกันเลยอ๋อไปที่ Wild Boar Ridge นะครับผมก็นึกว่าหมูป่า แต่มันก็เป็นแบบหมูป่าไม่ใช่เหรอ หมูป่าจริงด้วย โอเคโอ้ยมีหมูป่าอยู่ในถ้ำนะ เอาล่ะเราจะต้องไปล่าใช่ไหม เอ่อ quest ตรงนี้นะครับก็ ระบบเกมจะเป็น RPG ทั่วไปนะให้เราทำตาม quest นะครับแล้วก็ทำตามเนื้อเรื่องต่างๆนะตรงนี้เขาบอกให้เราเอาชนะ slime แล้วก็ไอ้เจ้า Wild Boar Ridge นะครับก็เจ้าหมูป่าตัวเมื่อกี้แหละนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นระบบ เอ็น พี ซี ต่างๆนะเดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆก่อน โอ้มี quest เพิ่มด้วยรับรับ โอเค อ๋อกดปุ่มบังคับได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราต้องไปหาอ๋อมีผู้เล่นอื่นด้วยเราเห็นผู้เล่นอื่นด้วยนะครับ get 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 เย้ได้อะไรไม่รู้อะ อ๋อเป็น strategy material ให้เราหา herb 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 นี่ไงนี่ไง โอ้แต่ต้องอ่านให้ออกด้วยนะ อ่าเราสำเร็จ quest รองแล้วครับ quest หลักไม่ทำทำ quest รอง มันต้องได้ของอะไรสักอย่างสิ Finish ฮึบ โอ้ การ์ด การ์ดนี่คือ แค่นั้นเหรอ มีการดูระบบโฆษณานะครับไปดูระบบเติมตังค์นิดนึง โอ้ย เติมตังค์แค่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญก็คือประมาณ สามสิบ บาทเนาะ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ได้รับ Golden Hero Auto นะ อ๋อ อันนี้คือ Golden Hero Auto นะ แล้วก็ Rare Mount นะครับ มอน มอนนี่เป็นสัตว์ขี่ อ่า ก็เป็น rare ม้านั่นแหละ ว่าง่ายๆ แล้วก็มีชุดอุปกรณ์เป็นชุดอัศวินด้วย ผมนึกว่าตัวนี้เป็นพระราชาเนี่ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวเล่นเล่นแล้วซื้อเลย โอเค แล้วก็อันนี้เป็นระบบ login นะครับ ต้องรอ ต้องรอข้อมูล ยังไม่มีอะไรขึ้นมา แล้วก็อันนี้ สองจุดสามเก้า เหรียญนะครับ ได้รับ ไม้กวาดมาขี่ โห ลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เฮ้ย มีของจริงตั้งแต่เริ่มเลย โห มีอาวุธ ค้อนเทพเจ้าสายฟ้าก็มี Nation Dev นี่คืออะไร โอ้ นี่ไงระบบ login นะครับ นี่ ถ้าเราเติม เติมไอตัวแพ็คนี้ใช่ไหม ถ้า login วันที่หนึ่งจะได้ตัวนี้ เอ้ย หรือว่าไม่เกี่ยว ได้หมดดี นะครับ น่าจะได้หมดเนี่ย เพราะว่ามันขึ้นเลยอะ ไม่ต้องเติม อ๋อ ต้อง buy ต้อง buy โห นึกว่าเติม นึกว่าไม่ต้องเติม นะ อันนี้เป็นระบบพิเศษนะครับ เหมือนกับว่าเติมเงินเป็น season pass ก็เจ็ดวันจะได้รับตัวละครตามนี้เนี่ย มีตัวเดคิวล่านะครับ แล้วก็ตัว เหมือนพระราชาเนี่ย นะ เป็น Gold Hero นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย The Great Honor อันนี้น่าจะเป็นเหมือนการเก็บค่าชื่อเสียงนะครับ โอเค อันนี้ Time Based Reward โอ้ เหมือนจะเป็น login นะ ปึ๊บ รับก่อนแหละหนึ่งอัน ได้ potion นะครับ แล้วก็นี่รออีกสิบนาที แล้วก็จะได้ของตรงนี้ แล้วก็รอเวลาไปเรื่อยๆหนึ่งวันนี้ ถ้า on ครบสี่สิบนาทีได้ของเพียบเลย โอ้ มีของสุ่มเยอะเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นรายละเอียดต่างๆนะ มี gift pack gift pack พวกของต่างๆนะ โอเค แล้วก็มีร้านขายของ free shop travel shop อะไรพวกนี้มีหมดนะครับ โอเค คร่าวๆคร่าวๆประมาณนี้ก่อน นี่มี random gift ด้วยอะเอาปะ เอาเลยปะเอาเลยปะ <laughs> random gift คืออะไรอะอ๋อ เราต้องดูโฆษณานะครับ โอเค เดี๋ยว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 ค่อยมาจัดต่อ โอ้มีของขายแบบเยอะมากเลยนะ ต้องเข้ามาดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็มีระบบเหมือนเป็น วี ไอ พี ด้วย วี ไอ พี นี่น่าจะช่วยให้กับ อ๋อ เป็น วี ไอ พี ไม่เยอะนะ แค่ bronze card silver card อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้รับของดีขึ้นเนาะ โอเค นิดหน่อย เป็นการอุดหนุนเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็มีระบบดูโฆษณาได้รับของต่างๆนะครับ อ่ะ มาดูของแจกเริ่มต้นบ้าง Hello เนาะ นักผจญภัยเริ่มต้นนะครับ ได้เพชรคนละห้าสิบ เอ้ย เอาเพชรไปทำอะไรวะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย resort ยังไม่มี friend เราก็ยังไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปก่อน แล้วก็มีระบบนี่ มีช่อง mission ให้เราทำตามไปนะครับ Achieve อืม โอเค เดี๋ยวเราทำ quest เบื้องต้นกันก่อนดีกว่า จัดการสแลม นู่นสแลมเลเวลสอง อ้าว โอ้สแลมน่ารักมากเลยสแลมเดินมาแล้ว เฮ้ย อ่ะ ในส่วนของระบบการต่อสู้ของเกมนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ เป็น tactic turn-based นะครับ อ่า แต่ว่าเราไม่ต้องสั่งการอะไรมากนะครับ คือมันจะตีเองอัตโนมัตินะครับ นี่เมื่อกี้เราทำ quest strategy ไว้ก็คือเหมือนเป็น ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ โดยมีการ์ดช่วยนะครับอุ้ยอุ้ยตัวอะไร skill เมื่อกี้ อุ้ยเห็นเกมเงียบๆอย่างนี้ skill แรง skill ดัง ตกใจ เอาแล้วเหลือสแลมตัวเดียวแล้ว นี่โหยทำไมตัวเราไม่มี skill บ้างอะ คิริโตะเราอะคิริโตะ <laughs> มีแต่ตีธรรมดา โอเค เอาชนะได้แล้วนะครับ ได้รับ อี เอ็กซ์ พี สี่ร้อย แล้วก็ได้รับโก ยี่สิบสอง นะครับ ชนะเจ้าสแลมได้แล้ว มันอ่อนแอมากเลย อย่างนี้เราก็ต้องหาเพื่อนร่วมทีมของเราใช่ไหม โอเค Open Talent นะครับ นี่ระบบ Transfer คือ น่าจะเป็นระบบ skill Talent and Skill นะครับ นี่ไงเราจะมี Effect Skill แล้ว Effect Enhance the Quality of the Leader ทำให้เรามีความสามารถของ Leader เพิ่มขึ้นนั่นเองในการเป็นหัวหน้า ให้เราเป็นหัวหน้าอีกแล้ว เราไม่อยากจะเป็น <laughs> เอาไป หมูที่สองไปได้ เคลื่อนที่โดยวิธีการโผ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาไอ้เจ้าหมูป่าต่อ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีหีบอะ โอ้ในแมปก็จะมีข้าวของนะแล้วอีเจี๊ยบเนี่ย อีเจี๊ยบมานี่ นี่เจอกับอีเจี๊ยบนะครับ Baby Phoenix เอ่อ มันมีของให้เราใช้นะครับ ใช้ Top Blade หรือว่า ใช้เป็น use locking sleep ในเนี่ย โอ้ยหนึ่งร้อยเพชร <laughs> โอเค ใช้แค่ Top Blade แล้วกันอะเวียบ ยังไม่เต็มอะคือเราต้องให้เต็มหัวใจใช่ปะ เวียบ เวียบเปลืองนะเนี่ย ไอ้เจี๊ยบกินเปลืองจัง โอเค ได้ตัวมาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ สามารถขุดแร่ได้อ๋อระบบเกมก็จะเป็นทั้งแบบเหมือน RPG แล้วก็มี turn-based ผสมมาด้วยนะครับ นี่สู้กับเจ้าสไลด์ สไลด์เพื่อนสแลม เฮ้ยแล้วเราสู้ไหวเหรอเนี่ย โอ้โห สบายสบาย เป็นไงล่ะ อัดเราไม่เข้า โอ้ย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 นี่ ulti เฮ้ยเฮ้ย Enhance <laughs> ไม่ใช่แล้ว เอาชนะได้แล้วนะ ตอนนี้ก็มาในส่วนของเพื่อนร่วมทีมนะครับ เขาจะบอกว่าวิธีการหาเพื่อนร่วมทีมทำยังไงนะ Add friend นะครับ โอ้ คนที่ออน โอ้โห เยลลี่แบร์ เยลลี่แบร์ทำไมพลังนายเยอะจัง เลเวลสิบแปด พลังตั้งแสนสาม แสนสาหัส โอเค เรา add แล้วอะ request ทุกคนแหละนะ ไป เก็บของดีกว่า แวบ โอ้ ได้รับของรางวัลหีบเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาขุดนี้ต่อ อันนี้คือ Adventure ใช่ไหม map ที่เราผจญภัยอยู่ อ๋อ เป็นเมืองทั้งหมดนะครับ โอเค โห อย่างนี้ไปเล่นในเซิร์ฟใหม่น่าจะคนเยอะกว่านะเนี่ย เพราะว่าเซิร์ฟเก่าเขาน่าจะไปไกลแล้วนะครับ มันจะไม่มีคนช่วยเรานี่ดิ เราจะต้องโซโล่เหรอ เอ้ย เอ้ย ขโมยมีหีบอีกแล้ว ไปเอาหีบ นี่มันนิสัยคุณออนชัดๆ เราต้องเก็บหีบให้เยอะที่สุด แล้วเราก็ไปตาย เอ้ย ได้รับอาหาร อาหารจานเดียว มาเจอกับเจ้าสแลม Let fight begin เฮ้ย ตี ตี สามารถปรับ speed ได้ด้วยนะ speed ได้ถึงสามนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสแลมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ ตีได้หมดทุกตัวแหละ เพื่อเป็นการเก็บเลเวลแล้วก็ทองนะครับ อ่ะ พอสู้เสร็จแล้วเนี่ย เผลอๆเลือดก็น่าจะเต็มด้วยนะเนี่ย เลเวลห้าแล้วตอนนี้ เอ้ย มีหีบ จัดการสลิมมี่นี่เดี๋ยวก่อน สามตัว มาเลย ฮึบ โอ้โห เป็นไง ตีทีเดียวตาย รังแกสแลม โอ้ได้ อี พี เยอะมาก โอเค เปิดหีบต่อ โอ้ ได้รับ Brave Helm นะครับ หมวกกล้าหาญ มันต้องใส่เลยแล้ว ใส่ได้ไหม Equip นี่พลังเพิ่มขึ้นเป็นพันกับอีกสิบสามนะครับ ตอนนี้มีของอะไรอีกเต็มเลย Costume Equip โอ้โห ไป ลุยต่อ ตึ๊ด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  เก็บของเก็บของ คนเนี้ยช่วยเราหน่อยดิ ฮิเดโนริ เดี๋ยวผมมาสำรวจรอบๆนี้ก่อน มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เราลืมเก็บ เราต้องเก็บให้หมดเพราะเรางกนะครับ <laughs> มีอะไรซ่อนอยู่ไหม ของเขิง มันหมุนจอได้ไหมเนี่ย โอ้ยหมุนจอได้ด้วยนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรเลย เสียเวลาเดินจริงๆ จัดการเจ้าสแลมตรงนี้ก่อน นี่โอ้ตัวสีน้ำเงินนี่ถึก นี่เจอท่าไม่ตาย เรียบร้อย ผมว่าสแลมมันน่าเบื่อแหละเราไปจัดการหมูป่าดีกว่า หมูป่าหรือว่าหมูปล่อยโอ้ยเจอสแลมดัก โอ้ยโอ้ยโกรธแล้วนะอันตีท่าไม่ตาย ว่าแต่เรามีไม้ตายอยู่อันเดียวเนี่ยนะเอ้ยเกิดอะไรขึ้นมีเม็ดเม็ดอะไรหล่นลงมาจากฟ้า มีอย่างนี้ด้วยเหรอ มันกำลังรวมตัวกันแล้วก็กลายเป็นสแลมตัวใหญ่ เหมือนจะเป็นบอสหรือเปล่า แล้วเราจะไปยังไงอะเฮปตัส ไม่มีใครคุยกับเราเลย มีชิวโยโอมันมี เอ็น พี ซี อยู่ตามแมปเยอะแยะเลยนะครับอ่ะเราจัดการหมูป่าดีกว่า โอ้ยหมูป่าตีแรง ตีหกร้อยเนี่ยเราเลือดเรามีเท่าไหร่เนี่ย ทำไมดูตัวละครเราถึกจัง โอเคได้หนังหมูป่ามาด้วยนะครับ นี่สินะสิบสามหมูป่า โอเคเอาชนะได้แล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะโอ้โหข้างบนมีสเต็มพีดปิโก้ ขวางทางอยู่แต่เราจะขึ้นไปเอาหีบนะ ค่อยๆแซะไปแล้วกันไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ดีตรงที่สู้จบแล้วเลือดมันเต็มนะคือเราสามารถสู้ได้เรื่อยๆนะครับตราบใดที่เราไม่ตายเนี่ย อ่ามันก็จะเต็ม <laughs> ยิ่งสู้ยิ่งเลเวลเยอะอย่าไปกลัว ยิ่งสู้ยิ่งเก่ง โอเคเปิดหีบต่อ โอ้ได้ถุงมือถุงมือถุงมือแล้วก็ตรงนี้ฮีโร่มีอะไรขึ้นมา อ๋อนี่ไง equip ของที่เรา ใส่ได้นะครับเมื่อกี้มีถุงมือนี่ อ้าวโดนหลอกเหรอ อย่ามาหลอกเรา <laughs> เมื่อกี้นายให้ถุงมือเรานี่นะหรือว่าเราอ่านผิด อ๋อตรง friend นี่มีเพื่อนขึ้นมาแล้ว นะครับเจลลี่เบร์โอเคขอบคุณมากครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ได้ถุงมือเหรอนี่ไง equip ดิโอ้ยใส่ไม่ได้นะครับ ทำไมอ่ะ เพราะอะไร น่าจะเป็นเกี่ยวกับดาวหรือว่าเลเวลคลาสหรือเปล่าเนี่ย นะอันนี้มันมีหมวกเหมือนเป็นมีเขาเขาอันนี้ไม่มีเขา <laughs> โอเค คือถ้ามีเขาเราถึงจะใส่ได้ถ้าไม่มีเขาเราใส่ไม่ได้โอเค Unlock Hero Hephaestus แล้วนะครับนี่ นี่ไงตัวเพื่อนเราจะหาได้จากไหนก็ได้จากการทำ quest ผ่านไปนะครับก็จะได้ทีมมานี่จัดเฮฟเฟตัสเข้ามาเป็นตัวจอมเวทโอ้ยพลังเพิ่มขึ้นพึบเลย สุดยอดไปเลย เอาละมาทีนี้เราไม่กลัวนายแล้วอีกพวกหมูป่า จะสิบสองหรือสิบสามหมูป่าก็มา นี่เจอเวทไฟ เวทไฟอะไรกัน เยี่ยม โอ้ได้เบคอนเลย นี่ level up ปึ เลเวลเจ็ดแล้วแล้วว่าบอสเมื่อกี้โอ้ยตรงนี้มีหีบอันเบิ่มเริ่มเลยมันขึ้นไปยังไง เห็นหีบแล้วแบบมือสั่นเฮ้ยมันมีเหมือนจุด warp จุด warp เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเราหมุนจอได้นี่นะ จัดการเจ้าหมูป่านี่ก่อน เฮ้ย เรียบร้อยเอาชนะได้อีกแล้วง่ายๆ หมุนจอซะหน่อย เออตรงนี้ขึ้นไม่ได้แต่ว่ามี นี่ ดอกไม้ แล้วไอ้จุดจุดนี้คืออะไรครับ เอ้า <laughs> วาร์ปอ๋อเป็นทางเข้าถ้ำนะครับจะเป็น Wild Boar Cave โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแต่ถ้าเราทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้รับตัวละครเพิ่มนะครับแล้วก็อาจจะได้ของรางวัลดีๆด้วยนะ อันนี้เออเราต้องเข้าไปใน cave นั่นแหละ แต่เดี๋ยวผมจะเอาหีบอันนี้ก่อน ฮึบ เรียบร้อยเจ้าหมูป่า มาเป็นเบคอนให้เราซะดีๆ เอาละขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว เป็นนักผจญภัยนี่ต้องขุดแร่แล้วก็เก็บหีบ โอ้ยด้านนู้นก็มีหีบอีกเอ้ยเมื่อกี้เจออะไรอะกระดูกขาของใครเหรอโอ้เป็นไม้เท้า โอ้ไม้เท้าติดตั้งให้ตัวนี้ได้นะครับตัวเวท ฟับอ่าแล้วไอ้หมวกนี้ล่ะ ใส่ไม่ได้วะ <laughs> ต้องหาคลาสที่มันตรงกันนะครับ โอเคโอเคไปเดี๋ยวเราไปล่า Wild Boar King หมูป่าราชาหมูป่า ในถ้ำนะเขาบอกอยู่ในถ้ำ โอ้นี่ไงตัวใหญ่เลเวลห้า ก็มาดิครับ โอ้โหโดนโจมตีทีละพันแต่ว่าตีเราไม่เข้าหรอกนี่เวทไฟอะไรกันไปก่อน หมูป่ามันหมูอย่างนี้นี่เองตายไปซะเรียบร้อยจัดการพวกลูกน้องต่อ เย้โอ้โหตัวเวทอะมี skill เวทหมู่ด้วยดีมากเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกจะได้รับเครื่องประดับมานะ เยี่ยม อ่ะเขาบอกให้เราทำการ break down hero นะครับตอนนี้ก็จะเป็นการสอน เมื่อเราได้เพชรมาเนี่ย ปึ๊บ breakthrough level up ปึ๊บนี่ โอเค warp กลับไปที่ town gate ได้เลยนะตรงนี้ กลับมาที่เมืองแล้ว มาคุยกับ ไฮยีน่า <laughs> ไม่ใช่ก็คืออาเทนาถ้าไฮยีน่านี่มาแล้ว โอเคคุยกับอาเทนาต่อนะครับแล้วก็เข้าไปทำ quest เรื่อยๆนะครับ อันนี้มันจะพาเราไปลงทะเบียนอะไรสักอย่าง Standard Card Leader อะไรเนี่ย อ๋อ สุ่มกาชานั่นเองนะครับ ให้สุ่มกาชาฟรีหนึ่งรอบด้วย โอ้โห เกมนี้ยังอุตส่าห์มีกาชามาด้วยนะเนี่ย จัดไปสิบตัว จะได้ตัวละครจริงๆมาช่วยไหม เย้ ใครเนี่ย ใครก็ไม่รู้ไม่บอกเราด้วย โอ้ได้ตัวเวทมาอีกตัวนึงแล้ว นี่ Soul of Potter วิญญาณของแฮร์รี่พอตเตอร์ เอ้ย มันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์จริงด้วยอะเพราะมันเป็นแว่นๆเนี่ย <laughs> โอ้ยฮา แล้วก็มีไอน์สไตน์นะครับ Soul of Einstein แล้วก็ Soul of Wojin โวจินนี่ใครเนี่ย แล้วก็ Soul of Hephaestus Soul of Adam นะครับ Soul of the Mountain แล้วก็ Soul of Burger แล้วเมื่อกี้เราได้เทเลอร์แล้วก็ The Witch มาช่วยทีมนะครับ โอเค เยี่ยมไปเลย นี่ Daily Login นะครับ โอ้ Active Reward สามารถดึงพวกตัว summon ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย จริงดิ ทำไมให้เยอะจัง แมป นี้มันเป็นเหมือนพลุเอาไว้แลกอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้มันเป็น reward นะครับ reward เกี่ยวกับการเล่นเนาะ แล้วก็จะได้ตรงนี้ นี่รางวัลก็ตามหีบนะ ถ้า Active Reward เราครบร้อยก็จะได้ถึงหีบสุดท้ายนะครับ อ่ะ โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้รีวิวคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกัน Cube Heroes นะครับ ใครที่สนใจโหลดได้ใน Play Store เลยนะสำหรับ RPG แนวน่ารักน่ารักนะครับ มีการผสมผสานของการเล่น RPG การ Explore เดินสำรวจนะครับ ขุดขุดแร่เก็บของฟาร์มของ แล้วก็ผสมของมีสุ่มกาชาด้วย แล้วระบบต่อสู้ยังเป็นแบบ Turn Based Auto คล้ายๆ Idle ด้วยนะ อ่ะก็ลองโหลดกันได้ใน Play Store นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ